ยืนกินทุเรียนหน้าร้านเลยนะคะ โอ้โห อร่อย คือดีมากทุกคนค่ะ อืม อร่อยมาก อร่อยมากเลยอะอย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ ร้านน้องป๊อบทุเรียนวินเทจนะคะ ร้านอยู่ในซอยมิสทีนค่ะ นี่เรามาเจอกับเฮียโจนะคะ ทุเรียนร้านนี้ไม่ผิดหวังเลยค่ะ นี่ไงวันนี้มาซื้อทุเรียนนี่ไง มีแต่คนถามหาว่าทำไมโบกัสยังไม่มาร้านน้องป๊อบทุเรียนวินเทจสักทีเพิ่งว่างนะคะ คือหลายคนก็อยากเห็นว่าแบบที่มันเป็นเนื้อทุเรียนแบบว่าเนื้อทุเรียนเลยอะแล้วก็เม็ดลีบๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้อันนี้คือแบบพร้อมทานวันนี้เลยใช่ไหมคะเฮียโจ
ใช่ใช่ครับ
นี่ไงทุกคนค่ะ ถ้าหลายคนที่เคยเห็นคลิปโบกัสนะคะ ร้านจะอยู่ตรงเส้นถนนอ่าราชพัฒนา ยี่สิบสี่ อยู่ตรงหน้าเซเว่นร้านน้องป๊อบทุเรียนวินเทจนะคะ นี่แล้วทุกคนดูดิ ดูทุเรียนลูกนี้ดิ เดี๋ยวให้ดูเลยนะ อันนี้ของหนูใช่ไหมลูกนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะเฮ้ยดูเนื้อเอาอย่างนี้ก่อนดีกว่า
ใช่ใช่ครับ
โอ้โห นี่แหละคือเนื้อแบบฉ่ำๆเลยแล้วอ่ะอย่างนี้เลยกินอย่างนี้เลย แล้วก็บอกได้เลยเดี๋ยวแป๊บนึงนี่ของเราเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวชิมให้ดูเลยนะคะ นี่ อืมอร่อยมาก ทุกคนค่ะ ทุเรียนร้านเขาอร่อยจริงๆ นี่ไง มาได้เลยนะคะ นี่ไงมาอุดหนุนนะคะ วันนี้มาซื้อทุเรียนเลยเพราะว่า วันนี้อยู่บ้านแล้วแม่บอกว่าแม่บอกว่าอยากกินทุเรียนก็เลยแบบ โทรหาเจนุชนะคะ เจนุชไม่รู้อยู่ไหนอยู่นะคะ นี่ไง
เจนุชไปเก็บผ้า
เอาเหรอ
ครับ
เอาฝนกำลังจะตกเนาะนี่ไงทุกคนค่ะ มาร้านนี้ไม่ผิดหวังนี่แล้วดูทุเรียนร้านเฮียโจนี่เฮียโจกำลังปอกอยู่นะคะ คือช่วงนี้จะเดินสายกินทุเรียนในหลาย ๆ ที่นะคะ แต่เรายังติดใจทุเรียนร้านน้องป๊อบทุเรียนวินเทจเอาดูดิเห็นไหมคือจะบอกเลยสังเกตได้ง่าย ๆ เลยนะคะ นี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะไอเฮียโจเดี๋ยวขอถ่ายเลยว่า
บอกรูปแป๊บนึงนะ
มากินทุเรียนร้านนี้ ของหนู ลูกนี้มันกี่โลนะคะเฮียโจ
ประมาณสามโลครึ่งอะครับ
โอเคโอเคสามโลครึ่งนี้กินได้ทั้งบ้านแล้วเนาะ
ครับ
โอเคตอนแรกว่าจะซื้อสักสองลูกสามโลครึ่งดูลูกใหญ่อยู่นะวันนี้เนี่ยเห็นไหมนี่ทุกคนค่ะแล้วก็ทุเรียนอ่าหมอนทองคัดเกรด เอ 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 นะคะเนี่ยเขาจะมีป้ายแบบนี้นะคะนี่ไงเขาจะมีป้ายทุเรียนแบบนี้เลยทุกคนค่ะ มาได้เลยไม่ผิดหวังนี่ไง โอ้โห วันนี้นะคะ นี่แล้วดูลูกดิเห็นไหม น่าทานมากเหลืองอลามเลยอะทุกคนมาได้เลยนะ ร้านนี้เขาส่งนู่นส่งได้ทั่วไทยเลยส่งต่างจังหวัดก็ได้ ถ้าใครอยากกินแบบต่างจังหวัดก็ทักมาในเพจนะคะ พิมพ์คำว่าร้านน้องป๊อบทุเรียนวินเทจนะคะ นี่ไงเห็นไหม อลังการมาก มันช่วงนี้โลเท่าไหร่นะคะเฮียโจ
โลละสามร้อยครับ
โลละสามร้อยเนี่ยโหบอกแต่ว่าบอกได้เลยว่ามันคุ้มค่า คุ้มค่าความอร่อย มาเลยค่ะ
ครับเป็นของระยองครับ
อันนี้ผู้ช่วยเหรอ
ครับ บ้านเดียวกันนะครับ
มาค่ะ นี่ไงทุกคนค่ะอ่ะมาแล้วดูทุเรียนเขาดีเห็นไหมเยอะมาก นี่ ดูเนื้อทุเรียนดีเห็นไหม ลูกหนึ่งสามโลนี้ได้เยอะมากได้เยอะมากจริง ๆค่ะ
ครับ
ทุกคนค่ะนี่ไงอันนี้ปอกหมดหรือยังคะ
ยังครับเหลือตัวหนึ่ง
นี่นี่เห็นไหม หรือว่าใครจะกินอย่างนี้ก็ได้นะอย่างเงี้ย
แพ็คก็มีครับ
นี่ เห็นไหมใครจะกินอย่างนี้ก็ได้ค่ะ โอเคหุยดูดิ หูอันนี้คือแบบสดมาก สดมากทุกคนดูดิ นี่ไงร้านเฮียโจนะคะมาได้เลยนะคะอยู่ตรงเส้นลาดพัฒนายี่สิบสี่ นี่ไงลูกสาวมาช่วยขาย
ครับ
นะโอ้โหดูดิฉ่ำจริงทุเรียนนะคะนี่ไง
พี่ป๊อปชิมเลยไหมเนี่ย
อะไรนะ
ชิมเลยไหม
ไม่เดี๋ยวไปกินที่บ้านก็ได้ค่ะ อ่ะใครมาอยากกินทุเรียนอร่อยนะคะมาได้เลยนะคะยืนกินทุเรียนหน้าร้านเลยนะคะ โอ้โหอร่อย คือดีมากทุกคนค่ะ อืม อร่อยมากอร่อยมากเลยอ่ะอย่าลืมมาอุดหนุนนะคะร้านน้องป๊อบทุเรียนวินเทจนะคะร้านอยู่ในซอยมิสทีนค่ะนี่ไง นี่นะคะอ่ะใครอยากกินทุเรียน คือบอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสวัสดีค่ะ
งานตอนโนผม
แป๊บนึงนะคะ นี่ไง เลือกได้เลยเลือกได้เลยทุเรียนร้านนี้คือแบบอันนี้คือของจริงนะคะที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเนื้อเยอะแล้วก็เม็ดลีบดูดิดูเนื้อดิโอ้โหนี่ไงทุกคนค่ะนี่น้องป๊อปมาช่วยขายนะคะ
เยอะ
อ่ะแล้วไปตองขายฝั่งนู้นไหมคะ
ปีนี้ลงจุดเดียวครับ
เอาเหรอก็คือขายที่นี่ที่เดียวเลยเหรอ
ใช่ครับ
นี่ไง นี่ทุกคนค่ะอ่ะโอ้โห มาได้เลย search search Google ว่าร้านน้องป๊อปทุเรียนวินเทจนะคะนี่ไง วันนี้เจอเจ้าของร้านตัวจริงค่ะอุ้ยดูดิมันสวยเนาะ ไม่หลายคนเขาอยากเห็นไหมนี่ไงที่แบบว่าเนื้อเยอะๆเม็ดลีบๆนี่คือของแท้นะคะทุกคนค่ะมาเลยอร่อยมาก
ครับให้ถุงอยู่นะ
โอ้โห
คนผ่านี่ไม่เรียกหรอกเรียก
เลิศนี่ไงเห็นไหม
ครับ
ฉ่ำมาก
ครับ
ทุกคนแวะมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะร้านนี้เลยหรือว่าถ้าใครอะไรนะคะ หนูลูกค้าประจำกินมาสองสามปีสี่ปีแล้วค่ะร้านนี้อร่อยจริง confirm หนูบอกเลย confirm เลยว่าร้านนี้คือแบบคัดเกรดมาอย่างดีเลย
เหมาเลยน่ะ
อ่ะ
เฟิร์มน่ะเหมาเอาหมดเลย
นี่ไงเห็นไหมนี่นี่อย่างนี้คือสุดโอ้โห ทุเรียนนี่ไง
ครับ
ไม่แล้วหนูกินมาหลายร้านนะเนี่ยอร่อยร้านนี้อร่อยนี่ไงเห็นไหมได้กินของดีอ่ะบอกได้เลยเนี่ยน้องป๊อปดูดิโอ้ยอย่างนี้อ้ายฉ่ำมากทุกคนค่ะ นี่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 มาได้เลยค่ะอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะนี่